สแบงงามเวอร์ชัน2มาแล้วจ้าสำหรับชุดสแบงงามชุดนี้เป็นชุดนักร้องพี่น้องจ้าโรงเรียนเฮามีวงดนตรีลูกทุ่งพี่น้องแต่ยังบ่มีชุดให้นักร้องนำกะเลยใส่นี่ล่ะธีมดอกสะแบงแต่ว่าชุดนี้เฮามีแรงบันดาลใจจากชุดนักเรียนเนื่องจากว่านักร้องนำน่ะเป็นนักเรียนตัวน้อยๆเฮาเลยยังอยากให้ใส่ความเป็นมีความน่ารักสดใสบ่เน้นความโป๊เปลือยแต่ว่าให้มีเอกลักษณ์ความเป็นนักร้องก็เลยใส่ แนวทางของชุดนักเรียนแล้วก็เป็นผ้าไทยพี่น้องจ้าโทนส้มชมพูอมม่วงพี่น้องนะคะ รายละเอียดของชุดเฮาก็จะเป็นใส่ผ้าขาวม้าใส่ผ้าพื้นและผ้าสโลงพี่น้องจ้าแล้วก็จะเป็นสีโทนดอกสะแบงเฮานี่ล่ะนักร้องเฮาตัวน้อยๆนะคะเครื่องประดับอยู่เทิงหัวมีโบแล้วก็มีหมวกแดงเด้อพี่น้องจ้าแล้วก็จะมีผ้าขิดแต่มีส่วนที่เว้านิดหน่อยเว้าเอวแต่ว่าบ่มีส่วนโป๊เปลือยส่วนอื่นๆเห็นบ่ลักษณะแขนแล้วก็กระโปรงก็ยังเป็นทรงเหมือนนักเรียนนะคะพี่น้องนักร้องไก่นี่ล่ะเสื้อสีชมพูขึ้นมายืนเฝ้าเอาเสื้อและสีนะคะเลือกตามแบบที่นักร้องชอบเพิ่นว่าชอบม่วงอมชมพูนะคะเฮาจะใส่ดีเทลของลายผ้าเป็นลายขิดลายขอบ ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดยโสธรจ้า